สวัสดีครับเด็กๆเนาะวันนี้นะครับเราก็จะมาฝึกทำข้อสอบกันนะครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องของคำราชาศัพท์นะครับแต่ก่อนเนี่ยเวลาเด็กๆทำข้อสอบเรื่องของคำราชาศัพท์เด็กๆอาจจะได้ทำแค่ประมาณว่าข้อสอบจะถามว่าคำราชาศัพท์นี้แปลว่าอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้วลูกไม่ถามแบบนั้นแล้วนะครับเราจะถามเรื่องของการใช้คำราชาศัพท์ให้ถูกต้องนะครับดูจากในช้อยแล้วเนี่ยนะฮะทรงประทับทรงเสวยทรงพระอักษรทรงกริ้ว ทรงประชวรทรงพระราชดำรัสอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของการใช้คำว่าทรง นะครับว่าด้วยเรื่องของการใช้คำว่าทรง นะครับการใช้คำว่าทรงมีหลักการอย่างไรบ้างนะครับเด็กๆมามาดูกันนะครับอันแรกเลยนำหน้า อ่ะนำหน้าคำกริยาธรรมดานะครับให้กลายเป็นกริยาราชาศัพท์เนาะคือเอาจริงๆการใช้ทรง เพื่ออะไรก็คือทรงเนี่ยเป็นกริยาราชาศัพท์ โอเคนะครับครูเขียนไว้เลยนะครับก็คือนำหน้าคำกริยาธรรมดาให้กลายเป็นกริยาราชาศัพท์อย่างเช่นคำว่าทรงยินดี อะไรประมาณนี้นะครับสองนะนำหน้านะครับนำหน้า คำนาม คำนามธรรมดาหรือคำนามสามัญก็ได้นะครับอย่างเช่นอะไรเอ่ยอย่างเช่นทรงรถ ก็เป็นขี่เอ่อขับรถนะครับ อ่ะทรงม้าก็เป็นขี่ม้านั่นเองนะครับเห็นไหมก็เปลี่ยนกลายเป็นแบบอุ๊กลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์ได้เลยหรือใช้ในกรณีใดนะครับใช้ในกรณีอีกนำหน้า นำหน้าคำนามราชาศัพท์นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับพระราชดำริเนี่ยก็คือความคิดเนาะเอออ่ะ แต่พอบอกทรงพระราชดำริก็เลยกลายเป็นคำว่าคิดนั่นเองนะครับคิดอ่า ต่อมานะครับอ่านำหน้า อ่าโอเค อ่ะแล้วตามหลังด้วยคำธรรมดานั่นเองนะครับอย่างเช่นอะไรนะครับทรงเป็นประธาน โอเคนะครับนี่คือว่าด้วยเรื่องของการใช้ทรงนะครับอันนี้คุณครูสรุปให้แบบย่อๆนะฮะนี่ย่อสุดแล้วนะฮะโอเคนะครับมาดูกันที่ข้อแรกนะครับทรงประทับทรงเสวยอันไหนที่มันไม่ถูกต้องลูกอ่ะพอจะบอกครูได้ไหมเอ่ยนะครับ อันแรกนะครับทรงประทับอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าประทับเนี่ยเป็นกริยาราเอ่อเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วนะครับก็ตัดทรงออกนะครับ เสวยก็เป็นกริยาราชาศัพท์ตัดออกเช่นกันนะครับดังนั้นข้อนี้ใช้ถูกเพียงแค่อันเดียวก็คือทรงพระอักษรนะครับเด็กๆแก้ไขตรงนี้คุณครูนิดนึงนะครับเป็นงองูเนาะ โอเคต่อมาทรงกริ้วทรงประชวรทรงพระราชดำรัส โอเคนะครับข้อนี้นะครับที่จะต้องแก้ไขเลยก็คือทรงกริ้วกับทรงประชวรนะครับเพราะว่ากริ้วคือโกรธประชวรคือป่วยเนาะพระราชดำรัสคือคำสั่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เอ่อ ก็จะเป็นอ่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ก็คือแค่คำว่าพระราชดำรัสนั่นเองต่อมาพระราชทานโอเคอันนี้ถูกต้องนะครับ ถูกไหม อ่ะถูกต้องทรงบาทบาทเป็นคำธรรมดานะครับทรงพระอักษรอันนี้ถูกต้องตอบข้อที่สามได้เลยนะครับส่วนอันที่สี่เนี่ยอะไรที่ผิดนะครับบรรทมก็บรรทมไปเลยนะครับไม่ต้องทรงบรรทมเนาะส่วนเสด็จก็เสด็จนะครับอ่ะโอเคส่วนทรงพระราชรถพระราชรถก็คือรถเออใช่ไหมก็ทรงรถเอ่ออะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับก็ด้านหลังจะถูกหมดเลยเนาะโอเคนะครับสำหรับเรื่องของคำการใช้คำราชาศัพท์ให้ถูกต้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวข้อสอบนะฮะที่ออกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเด็กๆอย่าลืมฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ หากน้องๆนะครับชื่นชอบในคลิปนี้และไม่อยากพลาดสาระดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือนอกจากนั้นนะครับยังสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกัน แล้วเจอกันครับ